เมื่อวานเนี่ยกระแสข่าวออกมาเนี่ย เรื่องของการปิดชายแดนนะครับ เรื่องของการปิดชายแดนด่านถาวร 6 จุด แล้วก็จุดผ่อนปรน 10 จุด ทั่วแนว ทั่วเขตไทยเขมรนะครับ เมื่อวานเป็นกระแสข่าวปล่อย จริงๆ อ่ะ มันไม่ใช่เฟกนิวส์หรอก ไม่ใช่เฟกนิวส์ครับ มันเป็นการโยนก้อนหินถามทาง เป็นในเรื่องของปฏิบัติการ IO จิตวิทยา เป็นการแหย่เขมรครับ เราแหย่เขมรด้วยข้อมูลข่าวสารครับ เราก็ปล่อยข่าวออกไปเลยว่ากูจะปิดชายแดนนะ เช็คปฏิกิริยาเขมรครับ พอเช็คปฏิกิริยาเขมรเข้าไปแค่นั้นแหละครับ เขมรดิ้นผางๆ เลยครับ เขมรดิ้นผางๆ ไอ้เขมรดิ้นนี่ผมสะใจครับ ไอ้เขมรดิ้นนี่ผมสะใจ ผมดีใจครับ แต่คนไทยดิ้นนี่ผมปวดหัวครับ โอ้ย คนไทยนี่ประมาณว่า โอ้ย อย่าไปปิดนะ เดี๋ยวการค้าการขายนะ ผมก็อยากถามครับ คนไทยเนี่ย ระหว่างการค้าการขายกับความมั่นคงของชาติ กับเกียรติยศศักดิ์ศรีของประเทศชาติ มึงเอาอะไรอ่ะ มึงจะเลือกอันไหนอ่ะ นะ ผมนี่เลือกเอาความมั่นคงนะครับ เอาศักดิ์ศรีของประเทศนะครับ ผมเอาศักดิ์ศรีของประเทศไทยครับ ศักดิ์ศรีคนไทย ศักดิ์ศรีทหารไทย ศักดิ์ศรีของมาตุภูมิ ชาติภูมิของบ้านเกิดเมืองนอนเรา แต่รัฐบาลบอกไม่ปิดอ่ะ รัฐบาลบอกค้าขายกันต่อไป หาเงิน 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 เงินหาเมื่อไหร่ก็ได้ ไม่ต้องขายของให้เขมรก็ได้ครับ ไปขายของให้เมียวดีก็ได้ครับ เมียวดีรวยกว่าเยอะ เมียวดีใจถึงพึ่งได้ครับ นะ เห็นเขาเป็นแค่กลุ่มกองกำลังกะเหรี่ยงนะ ถ้าเราไปโอ๋เขานะ เปิดไฟฟ้าเข้าไปครับ ที่เราตัดไปนะ ตัดไปนานแล้วนะ หลายเดือนแล้ว เราก็ไปขายกับฝั่งนู้นก็ได้ นะ ไปง้ออะไรกับเขมรมันนะครับ ไปแสดงอาการแบบนี้มา ผมโคตรนี่โคตรเคืองเลย อับพ่อแม่พี่น้องฟังนะ ผมมีวิดีโอนะ ท่านฟังวิดีโอนี้นะ ผมฟังแล้วผมไม่ชอบอ่ะ ผมไม่ชอบอ่ะ มึงจะมา โอ้ย ทำไมล่ะ มันกระทบกระเทือนการค้า กระทบกระเทือนการท่องเที่ยว แม่งอยากจะไปเที่ยวเขมรเหรอ ขาดดุล เขมรมันด่าเราทุกวันน่ะ มันเคลมเราทุกวันน่ะ แล้วเราเสือกจะไป โอ้ย ไปค้าไปขายมัน มันซื้อน้ำมันของเราไปเติมรถถัง ไปเติมรถถัง ไปเติมรถยนต์ รถบรรทุกทหารครับ แม่งวิ่งขนปืนใหญ่ ขนรถถังโชว์ทั้งประเทศอ่ะ แล้วก็เอาน้ำมันเรามาสู้กับเราอ่ะ เอามาม่าไทยมาสู้กับไทยอ่ะ เอ้ย มันไม่ได้นะครับ ผมไม่เห็นด้วยนะครับ นะ อ้าว ท่านลองมาฟังอันนี้ เรื่องนี้นะ มาฟังเป็นเพื่อนผม แล้วก็คอมเมนต์ขึ้นมานะครับ คอมเมนต์มาเลยนะครับ ว่า เอ้ย มันจะเอายังไงคนไทยเราเนี่ย จะหน่อมแนมกันแบบนี้เหรอครับ นะ ผมไม่ชอบครับนะ ผมก็เลยอยากจะให้ FC ฟังไปด้วยนะครับนะ FC เราก็ลองฟังดูนะครับนะ ห้า สี่ สาม สอง
ขอบพระคุณนะครับ ทุกสื่อที่ทั้งช่องทีวี ทั้งช่องออนไลน์ต่างๆ ที่ให้ความห่วงใยเรื่องของข่าวที่ปิดด่าน ที่จะปิดด่านชายแดน หกช่องจุดผ่านแดนถาวร แล้วก็ 10 ช่องจุดผ่อนปรนที่ติดกับประเทศกัมพูชา ผมก็ต้องถามย้อนกลับไปว่า ต้องฝากสื่อนะครับ ให้ถามย้อนกลับไปว่า ส่วนของความมั่นคงเนี่ย ออกข่าวอย่างนี้มาได้ไง หมายถึงว่าท่านเป็นคนออกข่าวใช่หรือไม่
เนี่ยเห็นไหม ไอ้บ้า มาตำหนิหน่วยงานความมั่นคงแล้ว เห็นไหม มึงบ้าหรือเปล่าเนี่ย แทนที่มึงจะบอกว่า เอ้ย ผมพร้อมจะปิดด่านครับ นะ สมาคมการท่องเที่ยว สมาคมการค้านี่ ขอสนับสนุนรัฐบาลครับ ขอสนับสนุนทหารครับ ปิดก็ปิดครับ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
หรือว่าข่าวรั่วออกมาได้ยังไง ซึ่งจะปิดหรือไม่ปิดเนี่ย ข่าวบอกว่าปิดด่านเนี่ย ถือว่าเป็นผลที่ร้ายแรงมากนะครับ ผมใน
แค่ปิดด่านเนี่ย แค่ปิดด่านนี่แกบอกว่าผลนี่มันร้ายแรงครับ เสียหายร้ายแรง แล้วเขมรบุกรุกอ่ะ เขมรรุกล้ำดินแดนไทยอ่ะท่าน ท่านสมาคมของท่านนี่เคยออกมาด่าเขมรไหมครับ เคยออกมาประณามเขมรไหมครับ แหม พอเราจะปิดด่านกดดันเขมรหน่อย ท่านออกมาเหมือนกับแม่งเอ้ย ป้องเขมรหรือเปล่า หรือห่วงเงินในกระเป๋าท่านครับ นะ ผมไม่เข้าใจหัวจิตหัวใจของท่านครับ ทำไมท่านออกมาโต้แย้งแบบนี้ล่ะครับ
ฐานะนายกสมาคมการค้าและการท่องเที่ยวชายแดนไทยกัมพูชาจันทบุรีอะ ได้รับข้อสอบถามกับการติดตามเนี่ย ทั้งจุดใหญ่เนี่ยก็คือสระแก้วนะครับ จุดที่รองลงมาก็คือจุดของจังหวัดจันทบุรี จุดผ่านแดนถาวรบ้านแหลม จุดผ่านแดนถาวรบ้านผักกาด แล้วก็จุดคลองใหญ่จังหวัดตราด ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยพอข่าวออกมาเนี่ยส่งผลกระทบต่อพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยตื่นตระหนกเป็นอย่างมากเขาถามกลับไปว่าเขาทำอะไรผิด
โอ้โห
การค้าปัจจุบันความสัมพันธ์ก็ดีอยู่แล้วนะครับ
โอ้โห การค้าก็ดีอยู่แล้ว ความสัมพันธ์ก็ดีอยู่แล้ว ไอ้บ้าเอ้ย นะ ท่านประธานครับ ท่านประธานสมาคมครับ ถ้ามีข่าวว่าทหารไทยถูกทหารเขมรยิงตายเมื่อไหร่ กูจะไปหาท่านครับ กูจะถามท่านว่าท่านห่วงการค้า ห่วงผลกำไรของท่าน หรือห่วงความมั่นคงของประเทศครับท่าน สงสัยเหลือเกินนะครับท่าน
ประเด็นที่หนึ่งที่เสียหายก็คือว่าวันนี้การค้าชายแดนกับประเทศเพื่อนบ้านเนี่ย เราดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาลเนี่ย เราได้เปรียบดุลการค้าทุกปีอย่างมากมาย อันที่สองก็คือความสัมพันธ์ระหว่างประเทศของสระแก้วก็ดี ของจังหวัดสุรินทร์ก็ดี ของจันทบุรีเนี่ยดีมากนะครับ ของจังหวัดตราด เรามีความสัมพันธ์ระหว่างแม่ทัพภูมิภาคที่ 5 ของกัมพูชากับกองกำลังจันทบุรีตราด กับสมาคมการค้าภาคเอกชนกับตำรวจนะครับ ซึ่งตำรวจจังหวัดพระตะบองเนี่ย กับตำรวจจังหวัดไพลินเนี่ย ซึ่งจังหวัดจันทบุรีเนี่ย เราก็ไปทำสิ่งที่สัมพันธ์ร่วมกันมาในเรื่องของการปราบปรามอาชญากรรม
เนี่ยครับ ประเทศไทยเนี่ย ความมั่นคงของประเทศไทยจะชิบหาย เพราะมีแนวคิดแบบเนี้ยครับ เพราะมีแนวคิดแบบเนี้ย แนวคิดที่ ที่ไม่คำนึงถึงผลประโยชน์สูงสุดของประเทศชาติอะนะ ใช่ไหม แทนที่จะออกมาสนับสนุนกัน ปิดไปเลย ปิดไปเลยอย่างเงี้ย เพื่อกดดัน เพื่อสั่งสอน เพื่อให้เขมรเนี่ยเคารพประเทศไทยบ้าง ใช่ไหม เนี่ยออกมาเป็นอย่างนี้เนี่ย โอ้โห แม่งโคตรเซ็งเลยครับ โคตรเซ็งเลย อยากจะถามคนไทยว่า ตกลงจะเอายังไงครับ ตกลงจะเอายังไงครับ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยถอนทหารกลับออกมาให้หมดไหม พี่น้องทหารของเราไปนอนกลางดินกินกลางทรายครับ เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายอยู่ในป่าในเขาเนี่ย แล้วก็มีกลุ่มคนไทยเนี่ย ซึ่งหัวใจแม่งไม่อยากจะสู้อ่ะ หัวใจไม่สู้เนี่ยนะครับ มันก็เลยแบบ โอ้ย ผมนึกไม่ถึงนะ ผมนึกไม่ถึง อย่าไปห่วงมากนักเลย อย่าไปห่วงมากนักเลยครับ ไอ้การค้าการขายเนี่ย แม่งของหนีภาษีทั้งนั้น ของเถื่อนทั้งนั้น บุหรี่เถื่อน เหล้าเถื่อน บุหรี่ไฟฟ้าครับ ทะลักเข้ามาเนี่ย แถวชายแดนไทยกัมพูชานี่เยอะชิบหายครับ มันเคยมีข่าวครับ รถราชการเลยแหละ รถราชการเลย ทั้งตำรวจเลยแหละ เอารถตำรวจไปขนบุหรี่อ่ะ ใครจำได้มั่งครับข่าวอ่ะ นะ เทวดาพระสยามเทวาธิราชลงโทษครับ ไอ้รถคันนั้นน่ะเกิดอุบัติเหตุครับ ตกข้างทางครับ ฝนตกถนนลื่น พอไปตรวจสอบอุบัติเหตุ โอ้โห บุหรี่เต็มรถเลยครับ เนี่ย ไอ้ข่าวเนี่ยแบบนี้แหละครับ เนี่ย พวกคุณห่วงอะไรกันแน่ครับ ห่วงผลประโยชน์การค้า หรือว่าห่วงไอ้เงินในกระเป๋าตัวเองจะขาดไปครับ แม่งสารเลวครับ ผมไม่ชอบเลยนะครับ กับแนวความคิดคนไทยแบบนี้นะครับนะ
ข้ามชาติทางด้านเทคโนโลยี แล้วก็ในส่วนของฝ่ายปกครองเองเนี่ย เราก็มีการประชุมหารือกันแทบทุกเดือน มีการหารือร่วมกัน เพราะฉะนั้นเรื่องนี้จะส่งผลเรื่องการค้า ส่งผลกระทบต่อการค้าชายแดนทุกมิตินะครับ ทั้งนำเข้าส่งออก ทั้งความสัมพันธ์วิถีชีวิต ถ้าปิดด่าน อันที่สองก็คือสิ่งที่
ก็เนี่ยแหละครับ เจตนาที่เราต้องการปิดด่านก็คืออะไรครับ ก็คือกดดันไง มึงเข้าใจไหม กดดันเขมรให้อยู่ในร่องในรอย ให้เคารพกฎกติกา ให้เคารพ MOU ไม่ใช่มา โอ้โห ชายแดนอีสานใต้ไงท่าน ชายแดนอีสานใต้เนี่ย เขมรรุกล้ำ เขมรเกเร เขมรแบบมากวนตีนน่ะ หนักมาก มาขุดร่องคูเลต โอ้โห สารพัดสารพัน มาลักลอบตัดไม้พะยูงนะครับ มาลักลอบตัดไม้ตะเคียน ไม้มะค่าในประเทศไทยเนี่ย หัวหน้าชัยวัฒน์ออกมาทำคลิปเห็นแล้วเนี่ย ผมละสงสารประเทศเราครับนะ
ที่สำคัญอย่างนั้นเลย เราใช้แรงงานครับ กับประเทศเพื่อนบ้าน ตอนนี้กำลังถึงฤดูเก็บเกี่ยวผลไม้ เรื่องเงาะ มังคุด ทุเรียน ลองกอง ลำไยนะครับ
เอ้า ไอ้แรงงานที่มันเข้ามาอยู่เนี่ย มึงยังไม่พออีกเหรอท่าน ยังไม่พออีกเหรอ เต็มบ้านเต็มเมืองอยู่เนี่ย ฮะ แทนที่จะบอกช่วยกันปราบปรามไอ้พวกเขมรเถื่อนนะ ไอ้พวกเขมรลักลอบหลบหนีนะ ไอ้พวกขอทานเขมรเต็มกรุงเต็มบ้านเต็มเมืองอยู่เนี่ยนะ โอ้โห กลับไปพูดเหมือนกับเอาคนเขมรเข้ามาช่วยทำงานเยอะๆ เยอะๆ โอ้ บ้าไปแล้วครับ
เพราะฉะนั้นข่าวนี้ออกไปเนี่ยส่งผลกระทบการตื่นตระหนก ถ้าแรงงานอพยพกลับประเทศเขาเหมือนปี 58 เราจะต้องมาตั้งศูนย์ที่บ้านแหลมเมื่อก่อน นำกลับมาใช้แรงงานสร้างเศรษฐกิจอีก อันนี้ถือเป็นผลเสียอย่างมหาศาล ต้องฝากฝ่าย
โอ้ แพ้แล้วครับนะ แพ้แล้ว ถ้าอย่างเงี้ย พ่อแม่พี่น้องครับ ไม่ต้องฟังต่อแล้ว ฟังต่อไปเดี๋ยวของขึ้น เนี่ย แนวความคิดคนไทยแบบนี้เราก็แพ้แล้วครับ ถึงว่าสิมันไม่ยอมให้ทหารเราปกป้องอธิปไตยอ่ะ จริงป่ะ ถึงว่าสิครับ คิดแบบนี้แหละครับ ถึงได้บอกว่าทหารไทยถอย ถอย ถอย ตอนแรกก็บอกว่าถอยครับ รัฐมนตรีกลาโหมถอยกันคนละฝ่ายครับ ต่างฝ่ายต่างถอย ต่อมาก็บอกถอยคนละ 200 เมตรครับ ต่อมาก็ถอยคนละ 400 เมตรครับ ถอยไปถอยมาฮุนเซนบอกกูไม่ถอย ถอยไปถอยมาฮุนเซนบอกไม่ถอยครับ เอาไงอ่ะ ฮะ เนี่ยแพ้แล้วครับ ถ้าอย่างนี้ก็แพ้แล้วครับ ไม่ต้องไปสู้กับมันหรอก ยอมฮุนเซนซะ ยอมเขาซะ จะได้จบ จริงป่ะ แม่งกลัวแต่จะขาดทุน ปิดชายแดนสักปีหนึ่งอ่ะ ดูสิ ปิดไปเลยเนี่ย มันจะขาดทุน มันจะเสียหายขนาดไหนครับ ลองดูสิ รบเลย ผมก็อยากรบแล้วครับ เอ้า นะ นี่คนไทยคนหนึ่งนะครับ สมาคมอะไรการค้าไทยกัมพูชาอะไรไม่รู้แหละนะครับนะ ความคิดของท่านก็ไม่ได้ผิดหรอก ความคิดของท่านไม่ผิดนะ แต่ผมไม่ชอบ ผมไม่ชอบครับ ผมอยากเห็นคนไทยบอกว่า เอ้ย ตอนนี้เราเห็นหลักฐานต่างๆ มากมายเป็นที่ประจักษ์แล้ว ว่าเขมรเนี่ยเจตนาไม่ดีกับเราเนี่ย เราควรจะสั่งสอนเขมรสิ หนักที่สุดคือทำสงคราม แล้วก็ใช้มาตรการกดดันอื่นๆ เครื่องมืออื่นๆ ใช่ไหม มาตรการทางเศรษฐกิจ ไม่ปิดชายแดน หรือส่งสัญญาณไปว่า ไอ้ 15 ล้านบาทเนี่ย ไอ้ 15 ล้านบาทที่ฉันจะทำสะพานที่ให้แกน่ะ ฉันยังไม่ทำนะ ฉันขอชะลอโครงการไว้ก่อน เนื่องจากฉันไม่ชอบใจที่ทหารพวกเธอรุกล้ำชายแดนไทย เนี่ยคือมาตรการ คือเครื่องมือครับ แต่อะไรเนี่ยครับ งั้นทหารเราแม่งก็เหนื่อยฟรีดิครับ เห็นไหม ท่านแม่ทัพ ท่านบุญสิน พาดกลาง ท่านเป็นห่วงลูกน้องครับ ท่านไปนอนอยู่ชายแดนแล้วครับ ระดับแม่ทัพภาคครับ ธรรมดาท่านนั่งอยู่ห้องแอร์ วอร์รูมครับ เสนาธิการครับ สั่งการจากห้องแอร์ก็ได้ครับ แต่ท่านเป็นห่วงลูกน้อง ท่านก็ลงพื้นที่ไปอยู่กับลูกน้องครับ ท่านบุญสิน พาดกลางอะครับ แล้วไอ้ยังไง ไอ้พวกพ่อค้าแม่งกลัวจะอดตาย ปิดชายแดนไป 1 ปีมันจะเป็นไรไปครับ อย่าลืมนะว่าเราเพิ่งมาค้าขายเนี่ย มาค้าขายกับเขมรนี่นะ เอาเต็มๆ เลยไม่ถึง 70 ปีครับ เราเพิ่งมาค้ามาขายเนี่ย เพราะอะไร เพราะเพิ่งมาสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตกัน 75 ปี ฉลองไปเมื่อเนี่ยเร็วๆ เนี่ย เดือนที่แล้วเนี่ยนะครับนะ แล้วมาแสดงเนี่ย มีพ่อค้าไทยเนี่ย นักธุรกิจไทย เห็นไหม ชัดเจนครับ นี่ในระดับชายแดนแม่งยังดิ้นแบบเนี้ย แล้วถ้าเป็น ในระดับตระกูลนะ ตระกูลนู้นนะ ไอ้พ่อลูกไทยอ่ะ ไอ้พ่อลูกไทยก็ไปมีธุรกิจในฝั่งเขมร ก็ไปพึ่งบารมีไอ้พ่อลูกเขมร จริงไม่จริง ใช่ไม่ใช่ พี่น้องคิดดูนะ อันนี้นะ ผมนำเสนอเรื่องนี้ขึ้นมาก่อนนะ แล้วก็ขอยืนยันนะครับว่าตอนเนี้ยรัฐบาลโดยนายจิรายุ ห่วงทรัพย์ ออกมาแถลงออกมาชี้แจงแล้วนะครับว่าไม่มีนโยบายปิดด่านชายแดนไทยกัมพูชาครับ พอรัฐบาลแถลงอย่างนั้นปุ๊บ ฝ่ายเขมรครับ โอ้ย คอมเมนต์แม่ง มันคอมเมนต์แบบผมรู้สึกเสียศักดิ์ศรีว่ะ มันบอกเป็นไงล่ะ ประเทศไทยไม่กล้าปิดชายแดน ในขณะเดียวกัน มันก็บอกว่ามันไปรณรงค์ในฝั่งเขมรนะ แบนสินค้าไทยครับ แบนสินค้าไทยครับ แบนดูละครไทยครับ แบนทุกอย่างที่เป็นไทยครับ มึงแบนจริงๆ นะ งั้นมึงก็แบนชุดไทยด้วยนะ เขมรนะ ถ้ามึงบอกว่าแบนสินค้าไทย แบนโทรทัศน์ไม่ดูแล้วสื่อประเทศไทยนู่นนี่นั่น แล้วมึงจะไปดูสื่อไหนล่ะครับ มึงจะไปดูสื่อไหน มึงก็ดูไทยนี่แหละครับ ละครมึงก็ดูละครไทยนะครับ ดูไปดูมาแม่งเอาไปก๊อปปี้ครับ เอาละครไทยไปก๊อปปี้เป็นละครเขมรครับ เปลี่ยนชื่อครับ เปลี่ยนชื่อเรื่อง แล้วก็เปลี่ยนชื่อตัวละครครับ ของเราแม่นาคพระโขนง ของมันแม่น้อยพระโขนงอ่ะ หลายอย่างที่มันเคลมเราก็เพราะดูละครนี่แหละ นะ ถ้ามึงไม่ดูเนี่ย มึงไม่ดูละครไทยแล้วมึงจะมีอะไรมาเคลม แหม ทำเป็นปากดีปากแจ๋วแล้วก็มาเพศว่า เป็นไงล่ะ ประเทศไทยกลัวอดตายเลยไม่กล้าปิดด่านชายแดน บ้า บัดซบ มึงคิดว่ากูกลัวอดตาย มึงบ้าไปหรือเปล่า พวกกูกินทิ้งกินขว้างครับ กินเหลือเฟือครับ ไม่เหมือนทหารพวกมึงอะ แดกแต่มาม่าครับ นะ โซเชียลมีเดียเขมรครับ โอ้โห ทหารเขมรอยู่ในป่าอยู่ในเขาแดกแต่มาม่าครับ เห็นไหม มึงไม่ต้องมากลัวว่าประเทศไทยจะอดตาย ประเทศผมไม่มีวันอดตายครับ มีแต่กินจนท้องแตกตายครับ ถ้ามึงไม่เชื่อมึงไปถาม สตง. ดิ สตง. กินละเอียดนะมึง กินหิน กินปูน กินดิน กินทราย กินเหล็กอะ นี่กูจะบอกให้ ประเทศกูอะกินเหลือเฟือ <laughs> ของกินเราเยอะ